น่ารักมากแล้วกล่องก็แบบดูดีไซน์กล่องเหมาะสำหรับของขวัญมากนะติดโบก็น่ารักสุดๆเลย วันนี้เราอยู่ที่ Be Trend สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานวันนี้เรามีภารกิจก็คือตามหาของขวัญให้คุณแฟนเพราะว่าใกล้จะวาเลนไทน์แล้วแต่เรามีในใจแล้วอยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรไปตามไปดูกัน เนี่ยสิ่งที่เราดูมาก็คือมีของ Online Pen แล้วก็มีของทอยก้านะเราอะดูเป็นตัวปากกาดู น่ารักมากแล้วกล่องก็แบบดูดีไซน์กล่องเหมาะสำหรับของขวัญมากนะติดโบก็น่ารักสุดๆเลยแต่ว่าในใจแอบเล็งทอยก้าไว้เพราะตัวทอยก้าเขามีฟังก์ชันเยอะโลโก้นี้ขนาดเท่าไหร่ในการออกแบบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากแล้วอีกตัวที่สนใจอ่ะก็คือตัวดินสอพกไปไหนก็สวยนะเห็นไหมบิ๊กยะแอบเลยเห็นสองอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้ปากกานะของทอยก้าก็คือตัวนี้กระเป๋าเก็บอุปกรณ์สายชาร์จ power bank อะไรเงี้ยพกพาสะดวกแล้วอีกอันนึงเป็นกระเป๋าเก็บบัตรเวลาเราไปต่างประเทศอะไอตัวที่เราต้องระวังก็คือบัตรเครดิตใช่ไหมเพราะตัวเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันโอเคมากมีตัวป้องกันการอ่านชิปของบัตรเราทุกตัวโจรอะไม่สามารถสแกนดึงข้อมูลในบัตรเราไปได้แอบเล็งไว้อยู่เหมือนกันน่าโดนมากใครกำลังหาของขวัญที่มีประโยชน์นะทุกคนสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงก็แนะนำเป็นทอยก้ากับ Online Pen มาที่นี่เลย Be Trend ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะซื้อของใน Be Trend ในราคาหลักร้อยขึ้นไปอ่ะเขาห่อของขวัญให้ฟรีที่เนี่ยครบจบที่สาขางามวงศ์วานนะ